ครับสวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับวันนี้ก็ลุยงานซ่อมตู้เย็นนะครับด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่เจอฝนตกช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะในกทม ก็ต้องขับลุยน้ำนะครับเพื่อไปซ่อมตู้เย็นให้ลูกค้านะครับ วันนี้ก็อยู่คลองประปานะฮะ คลองประปาประชาชื่นนะ ซอยประชาชื่น นนทบุรีเลยนะครับ โอเควันนี้ก็จะพาตะลุยน้ำนะครับซ่อมตู้เย็น นะครับ ปรับขาหน่อย ซอยประชาชื่น9ตกหนักฮะ โอ้โหเบาๆหน่อยครับ รอดไหมเนี่ย โอ้ระดับ เข่าอย่างเนี้ย ท่วม ยาวเลยครับ รถอย่าดับนะ ของเต็มรถเลย โอ้รถยนต์ก็เสี่ยงกันนะ โอ้ โอ้ มีสายมีทราย โอ้ โอ้ สี่แยกเลี้ยวขวา เข้าแล้วสายพาน สายพานเปียกน้ำตรงนั้นเนี่ย สายพานจมน้ำจะไม่ไปนะครับ โอ้ เที่ยว โอ้ โอ้ โอ้โอ้รอดไหมเนี่ยเอ้ย ซอย12โอ้ฝั่งนี้ไม่น่ามา สี่ ไปไป โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ เชี่ย โอ้ สายพานไปไม่ได้ ซอย 12 ซอยว่ะ <coughs> ไหนวะเนี่ย ยามาฮ่าสู้เขายามาฮ่า โอ้ ต้องใช้คันความเร็วเบาๆนะครับ แรงไปไม่ได้ โอเคมาที่คลื่นหน่อย ฝั่งนี้แล้วก็ ใช่ ฝั่งนี้หรือเปล่า ไม่รู้หลังนี้ อย่างนี้แหละ โอเคให้ถึงที่หมัดโอเค โทรหาลูกค้าก่อนหลังไหนมั้ง โอเค รอดละรอดละ เมื่อกี้ถ่ายคลิปมันด้วยลุ้นอยู่ รอดหรือไม่รอดยามาฮ่า จะมีปัญหาล้อฟรีนะครับ น่าจะสายพาน ต้องรอเร่งเร่งเร่งเครื่องไว้ก็รอรอบเบาๆสายพานก็มีข้อเสียเวลา เจอน้ำนะครับ ครับสวัสดีครับต่อไปนี้แล้วครับที่ซ่อม ตู้เย็นSAMSUNGนะครับ โอเค side by side นะวันนี้ตะลุย ผ่าแดดผ่าฝน ใส่เกียร์เมื่อกี้จะเหลือประมาณ 70-80 นะเมื่อกี้มันมี ใส่สายก็หายไปหน่อยหนึ่ง น้ำยาก็มีนะครับ ที่มาเช็คก่อนอันนี้คอมล็อกน็อกไปนะครับ นี่จะดูด เก็บน้ำยาเข้าไปไว้ในถังกัน น้ำยา 134A นี่นะฮะแล้วก็ ตัวนี้ก็เบิกคอมใหม่มานี่โดนฝน 1/3หรือ 1/4 ก็ได้นะครับแต่ช่างแมวกลัวเย็นน้อยนะเย็นช้า ก็ E2410Y มา เก็บน้ำยาเข้าถังนะ เราเรือเข้าคอม ออกคอมเข้าถังนี่ ถ้าให้ดีก็แช่น้ำแข็งนะครับ ชัดเจนก็ดูคลิปก่อนอันนี้นะครับไม่พอดีไม่มีน้ำแข็งก็ เอาเท่าที่ดูดได้ ดีกว่าปล่อยทิ้งนะครับ ไม่ทำลายบรรยากาศโลกนะครับ ลดภาวะโลกร้อน โอเคก็ลองปิดดูนะหมดหรือยัง โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับ ไม่งั้นถ้าปล่อยในที่แคบมันจะฟุ้งนะครับ
ทำไมไม่แบบไปเอาไปทำที่บ้านเหรอ
ไหนครับ
ไอเนี่ยถังมันไม่ใช่อยู่แล้ว
โอเคดูเสร็จแล้วก็ปล่อยเก็บถังนะครับ
อืม
โอเคก็คอมเพรสเซอร์อันนี้ถังน้ำยาใหม่ นั่นถังดูดเก็บนะครับ มี2ถัง
แล้วจะเอาอะไรใส่ให้เนี่ย
ไหนครับ
เอาอันนี้เหรออะไรเหรอ
คอมเพรสเซอร์ก็ลุยฝนมาก็เปียกหน่อยนะคุณทร ตามนี้ ก็เปลี่ยนก็ดูน้ำยานะว่าน้ำยาเบอร์อะไร ตัวนี้ก็โอเค ตัวนี้ก็มี cap run เหมือนกัน8ไมโครนะครับ โอเคครับ ใหม่นะครับ ใหม่แกะกล่องขาใหม่ยางใหม่ โอเคเดี๋ยวบักกี เชื่อมแก๊สกันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวรื้อกันนะฮะมันแคบ
ฮะ
ช่างถอดรื้อความเก่ากัน ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนซ้อน
ถ้ามันไม่มีเรื่องความร้อนก็อยู่ได้นานเลยใช่ไหม
ใช่ครับต้องแก้เรื่องระบายความร้อนครับ ถ้าไม่แก้ระบายความร้อนก็ เสร็จเหมือนเดิมครับ
กี่ปีอะเสร็จเหมือนเดิม
<laughs> ก็แล้วแต่ ว่ามันตันหรือไม่ตันครับอากาศร้อนขึ้นอยู่อากาศครับ ให้ดีต้องแก้เรื่องความร้อนโอเค โอเคครับมันก็มีเปลี่ยน strainer dryer นะครับ เชื่อมท่อ high วัด high นะครับ แล้วก็ low แล้วคอมเพรสเซอร์คันยึดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็ล็อกให้เขาล็อกนะครับ cap run cap start ก็ต่อตามวงจรนะครับ จะมีบอกอยู่แล้วตามที่ฝา ต่อตามนี้นะครับ ตัว cap run ต้องต่อสายเพิ่มนะครับเขาไม่ทำสายมาให้นะตัวนี้ เราต้องทำสายเพิ่ม ไอ้สตาร์ทมีให้นะครับแต่ run ไม่มีให้ โอเค จีไปแล้วตอนนี้เป็นท่อเหล็กในทองแดงทองแดง โอเคใส่สอน low นะครับเพราะว่า จะแว็กทั้ง low ทั้ง high นะครับ จะวัดความร้อนเป็นหลักเอานะครับ โอเค ที่จะแคบนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ใส่ตัว stop valve นะครับ ใส่ท่อ high นะครับ ตรง strainer dryer นะฮะตรงนี้ที่ว่า high สาย low ใส่นี่ สายสีเหลืองเข้า vacuum นะครับ เปิดเกจ โอเค แล้วก็ vacuum 15 นาที โอเคเปิด low เปิด high นะ แล้วก็เช็ครอยรั่วตอนที่ vacuum ก็ได้นะฮะ รอยเชื่อมเช็คให้หมดนะครับ แล้วก็สักพักก็ปิดเกจ high นะครับ vacuum เข้า low โอเค vacuum เสร็จก็ปิดเกจไว้สักพักนะครับ สีเหลือง ต้องถังน้ำยานะ โอเคเปิดมา อากาศตรงไหนครับ โอเคเปิดน้ำยาเข้าระบบนะ เช็คดูก่อนมีฟีดเฟิร์สได้ไหม หัวขึ้นทั้ง low ทั้ง high นะฮะ ก็ต่อจนกว่าจะหยุดไหลนะครับ โอเค อยู่ที่ 80 psi นะครับ ปิดเกจ low ครับ จับกระแสแอมป์ตรงนี้นะ ตั้ง 20 แอมป์ ตรงคอมเพรสเซอร์อย่างเดียว แล้วก็เสียบปลั๊กตู้เย็น โอเคแล้วก็รอคอมทำงาน โอเคสตาร์ท1 แอมป์ ดูดน้ำยานะครับ พัดลมหมุนนะครับ โอเค หายไม่แน่นนะครับ ความร้อนขึ้น120นี่นะความร้อนไม่เกิน200นะครับ เข้าหายอุ่น โอเคเติมน้ำยาสักพักครับ โอเคตอนนี้เรือดูดอยู่ที่0นะครับ
อืม
ความร้อนอยู่ที่150ใช้เติมน้ำยาแล้วครับกระแสอยู่ที่ 0.5 นะครับ 0.559
ดีไหมล่ะ
รอดูอยู่ครับความร้อนก็ไม่ร้อนมากนะก็โอเคครับประมาณนี้แหละ ถ้าไม่พอก็เดี๋ยวเพิ่มน้ำยาเข้าไปอีกนะไม่เกิน200กลัวมันเย็นช้าเลยเอาตัวนี้มา
เออไม่ค่อยเย็นตู้นี้
ครับอ๋อเย็นช้ามันจะคอม BTU น้อยครับ ต้องเอา BTU เยอะมาใส่ โอเคจากการทำนะครับ ปรากฏว่าไอ้ฝั่งขวาเย็นนะครับความเย็นลง ฝั่งซ้ายที่เป็นช่องฟิตไม่ลงนะครับ27องศา กี้ลองเทสแล้วนะครับก็ถอดสวิตช์นะครับ ฝาประตูนะครับที่เป็นแม่เหล็กนะครับออก ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนเวลาเปิดนะครับมันมีสวิตช์แม่เหล็กอยู่ ต้องให้ ตรงใต้ฝาเนี่ยครับ จะดูว่าพัดลมติดหรือไม่ติดนะครับ ต้องหาแม่เหล็กถาวรแปะนะครับ หรือจ้ำตรงก็ได้ ต้องทำให้ไฟมันปิดลงนะครับ นี่นะครับ ไฟดับแล้ว โอเคพัดลมไม่หมุนอีกว่าแล้วทำไม ฝั่งนี้ไม่เย็นนะครับฝั่งช่องฟิต เดี๋ยวต้องแกะดูพัดลมนิดนึงนะครับ ความเย็นน้ำยาได้หมดแล้วล่ะแต่ว่า ฝั่งขวาลงตลอด ฝั่งซ้ายนี่ไม่ลงนะฮะ27ลงช้าพัดลมไม่หมุน แกะดูแล้วครับ ก็หมุนอยู่ หมุนยังเย็นน้อยอยู่ หรือว่าเย็นขึ้นช้า ผมว่าต้องน้ำยามากกว่านี้นะครับมันไม่เต็มท่อเท่าไหร่ ดูน้ำแข็งก่อน เย็นยังไม่ฉ่ำเท่าไหร่ โอเคสุดท้ายต้องอัดน้ำยาเพิ่มนะครับ ให้กระแสได้1เนี่ย 1.26 นะครับ 1.26 แล้วก็ น้ำยาเหลือดูดก็นี่ ประมาณเหลือ5นะครับ ความร้อนนี่เกิน150นะครับถอดแล้ว 1.25 นะครับ ความเย็นไม่ขึ้นนะครับฝั่งนี้ น่าจะเป็น2ท่อนะ อันนี้มันมีเหมือนอันเดียว โอเคตอนนี้ก็เริ่มขึ้นน้ำแข็งนะครับ ต้องการน้ำยาเพิ่มนะครับมันไม่งั้นความเย็นไม่เพิ่ม ไม่ขึ้น ฝั่งแช่ผักเย็นฝั่งแช่แข็งไม่เย็นนะตอนนี้
มันเกี่ยวกับ
โอเคตอนนี้ความเย็นลงแล้วนะครับ จากเมื่อกี้ไม่ลง
เป็นจะให้ติดไว้ลบเท่าไหร่เนี่ย
กระจกมันสะท้อนครับโอเคนี่ก็ลงเรื่อยๆนะ10องศาก็14โอเคอันนี้เย็นแน่นอน แค่แล้ว โอเคครับยังไงหวังว่าจะมีประโยชน์ให้ยังไงช่วยตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับ โอเค ยังไงก็แก้เรื่องระบายความร้อนนะครับ ยังไงถ้า ระบายความร้อนดียังไงก็เย็นนะครับ